นะครับก็เข้ามาสู่ช่อง JTT กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเซต ที่ควร ที่แบบเจ๋งๆนะครับ ตอนแรกนะครับก็ เลือกไปก่อนนะครับ ว่าจะเอาตัวอะไรไปสู้นะครับ แค่สองตัวก็สู้ได้แล้วนะครับ แล้วกดมาที่เพิ่มเติมกดเป็น Demon Shutter นะครับ นี่เซตนี้ผมแนะนำนะครับ โอ้ยคนสุดท้ายเขาแพ้ไปแล้วแปลว่าเขาซื้อไม่ทันนะครับ เพื่อนเขาอาจจะช้า อันนี้สองตัวนะครับ สู้ไปก่อนสู้ไปก่อน ตีคลิปตีคลิป ตีเอาตีโคตรไม้โคตรมือ อันนี้เป็นของ carry นะครับ เราได้ของ carry มา อ่านี่ครับไวเลต กับโอเมก้าครับซื้อมาเลยแล้วก็ขายลัมเบอร์กับ แม็กทิ้งนะครับ อ่าแล้วเราก็ยังไม่กดอะไรนะครับ เก็บเงินก่อนนะครับ เราแพ้ก็แพ้ไปก่อนนะครับพอต้นเกมแล้วก็ ไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะครับ นี้เขาซื้อแปลกๆนิดนึง <laughs> นี่อาดูอิน ผมแพ้แน่นอนครับตานี้ ตานี้สู้ไม่ได้แน่นอน หรือเปล่า ใช่ครับสู้ไม่ได้แน่นอน ตานี้แพ้ครับแพ้ไปก่อน ตบยิงไปกิ้งกิ้งยิงยิงเออไม่ทันยิงโอ้ตายก่อน นี่ แต่ ที่แนะนำไปนะครับ ก็ไม่ใช่จะเหมือนทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่นะครับ เนี่ยครับ ไม่ใช่เหมือนทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าเปลี่ยนยังไงบ้าง อ่า อันนี้ก็ปล่อยไปก่อนครับแวะลงไปเลยครับ ยังไงแล้วก็มีโอกาสแพ้สูงอยู่แล้ว ต้นเกมก็เบามือไปหน่อย อ่าเขามีสี่สี่ตัวนะครับ ตังเราเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับ ดูเลยครับ นี่เซต item ที่คนไม่ค่อยใช้นะครับ Sharpshooter ครับ จะได้รับโอกาสคีและพลังโจมตีเพิ่ม นี่ผมจะอัพให้เป็นขั้นสูงสุดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่อันนี้เขาก็ชนะไปนะครับ อ่า สามสิบสามบาทแล้ว ตอนนี้ก็สุ่มไปรอบหนึ่งครับ อ้าว เห็นไวเลตกับ Moren ครับ ซื้อไปก่อนนะครับ ให้เหลือสามสิบบาทแล้วก็ล็อกไว้นะครับ เพื่อตาต่อไปจะได้ซื้อต่อ เลเวลก็ ก็เดี๋ยวก็อัพนะครับ แต่ตอนนี้ยังครับ แล้วแต่ผู้เล่นนะครับ นี้ผมแค่มาแนะนำนะครับ อ่า มาแล้ว สี่ตัวนะครับ อ้าว แวน แวนโดน ไวเลตโดนนะครับ ยิง ยิง โอ้โห ไอริ อันติเร็วมาก เรียบร้อยนะครับ แพ้เป็นที่เรียบร้อย เอื้อ แต่ เราจะไม่แพ้ไปทุกตาหรอก แต่ก็เก็บอัตราการแพ้ไปก่อนนะครับ แพ้ต่อเนื่องครับ แพ้ไปสามรอบนะครับ สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้ก็เจอคลิปแล้วนะครับ ก็มีสี่สี่บาทนะครับ ก็ซื้อ Moren นะครับ แล้วก็สุ่มไปรอบนึง เจอเลตเอามาครับ แล้วครับ สองรอบนะครับ สี่ตัวนะครับ แนะนำว่าคลิป คลิปในเซตนี้นะครับ มันก็เก่งนะครับ ผมเคยประมาทแล้วก็แพ้ไป แพ้คลิปเซตนี้นะครับ ของก็ไม่ได้ครับ เสร็จเลย อ่า มันตีแรงนะครับ อย่าไปประมาท อ่า ดูดูไม่กล้าโดนตีครับ อือหือ อืม ครึ่งหลอดแล้ว ผมไม่กล้าตายแล้วครับ อาสาแทงให้ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เราได้มาเป็น ของสะท้อนนะครับ ให้โอเมก้าครับ ให้แทงไปเลยครับ อ่า มีตังสี่สิบสี่บาทนะครับ แม็กเราไม่เอานะครับ นี่ เราจะเอาเป็นโอเมก้าแทนนะครับ แล้วก็สุ่มไปรอบนึง เจอแวนหยิบแวน แล้วก็ไปนะครับ รอบนึง อ่า แวนมีแวนก็ลงเลยนะครับ ของ ของเราก็ เอาไงดี ให้เวเลตแล้วกัน อ่า ก็ไว้ สองทาง อันนี้ก็มีเกาะสะท้อนนะครับ Shelter Shoot เหลือคาเปนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า ตัวที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นแวน แล้วก็ลุก นะครับ ที่สำคัญหลักๆนะครับ อ่า ตอนนี้เจออันดับหนึ่ง แวนสองตัว อ้าว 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 ว่ายังไง คงไม่ชนะหรอกครับ เอา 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 อุ้ย อุ้ย มีโอกาส มีโอกาส อุ้ย ไวเลตเรานิ่ง ไม่ทำอะไรเลย อ้าว อ้าว ไวเลตบั๊กครับ แตก โอ้โหไวเลตเราไม่ยิงเลยครับ น่าจะเกิดอาการบั๊กนะครับ อ่า อันนี้ก็ไม่มีของตีแรงนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้คาเปนนี่นะครับ นี่ อันนี้เราก็ให้ไวเลตไปก่อนนะครับ จะได้กินยิงได้ ตอนนี้เราแพ้กี่รอบนะครับติดต่อกัน จุ๊บโอ้โหนี่ครับตัวสำคัญมาแล้ว แพ้สี่รอบติดต่อกันนะครับครับครับมีตังค์สี่สิบ เอออัพไป ก็ซื้อไปก่อนนะครับ ซื้ออะไรดีที่ไม่เกิน ไม่เกินราคา มีกิลเดอร์ไปก่อนแล้วกันครับ เอามาแทนนะครับจะได้ มีอัตราการชนะนิดนึง อืม ยอดครับ ยอดอยู่ข้างหลังไวเลตกิ้งครับยิงปิ้วปิ้วโอ้โดน โดนยอดด้วย ไวเลตบอก ใครก็เข้ามา ขนาดไฟเตอร์ยังล้วงไม่เอาล้วงไม่ลงครับยิงครับตูมแตกเรียบร้อยครับ เออตอนนี้เราเริ่มชนะก็ ก็พยายามชนะต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ อัพกิลเดอร์ไปก่อนครับเพราะว่าขายก็ได้ราคาสามบาท อยู่แล้วนะครับแต่นี้ก็ได้แค่สี่บาทก็ไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มไปสองบาท เออ สุ่มไปรอบหนึ่งครับ เจอ Moren หยิบ Moren แล้วก็อัพไปหนึ่งเลเวล อ่า นี่มีเซตนะครับ โอเมก้า โอเมก้าเดี๋ยวดูของกันนะครับ มันจะสะท้อนนะครับ สะท้อนกายภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายเวท ยืนยัน อ่า โอ้เขาไปสองทั้งหมดเลยนะครับ ไวเลสแล้วกิ้งยิงครับว่าไงว่าไงกิ้งกิ้งครับยิง ตูมรอยเลี้ยวถึงกับร้องนะครับยิงไปครับ นัดสุดท้าย ตูม แอบ ไวเลสนะครับมันก็เก่งแค่ต้นเกมกลางเกมครับกลางเออหลังเกม มันก็สู้ได้นะครับแต่ก็สู้ตัวอื่นไม่ค่อยได้ สุ่มไปรอบหนึ่งครับ จะหยิบเออร์เล่าได้เออร์เล่าครับ อ่า ทีนี้ก็ ผมเอาเออร์เล่าใส่แทนนะครับ อาลุงทิ้งไป <laughs> แล้วก็พยายามอย่าให้ตังลดน้อยกว่าสามสิบบาทนะครับท่านผู้ชม นี่สัมพันธ์กันสี่อย่างแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บไวเลตกิ้งยิงนี่โดนสามตัว กิ้งรอบดิยิงตุมตุม กิ้งรอบเอ้ยชึบ ตุมตุม โอ้อดูอินสามดาวโหไวเลตกิ้งหนีครับกิ้งหนีครับกิ้งหนีดิโอ้ตาย โอ้โห เออถ้าฝั่งเขามีตัดเลือดนะครับทีมเราจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่า มามัน มันไม่เอาโล่นะครับ เหมือนมันเอาทั้งโล่ทั้งเลือดนะครับ ถ้าใครมีของตัดเลือดก็ เกาะก็ช่วยอะไรไม่ได้เท่าไหร่ อ่าเราอัพเป็นเวลเจ็ดแล้วนะครับ ก็มีเริ่มมีห้าดาวมาแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ซื้อเก็บไปก่อนตัวหนึ่งครับ ลองเอาไปเล่น เฉยๆ อืม ทำไมตังค์เขาเหลือกันน้อยนะครับ นี่ครับผมสัมพันธ์เยอะกันสุด เยอะสุดนะครับ อ่า สู้กับทีมแบบ ก็สู้ตามปกตินะครับ แนะนำให้ชนะทุกตา จะดีครับ เพราะว่าจะได้ของเลย น่ารู้สึกไม่โหดนะครับ ไม่ค่อยโหด อันติมาช้ามาก อ่า โอเค รอคนอื่นเขาสู้ก่อนนะครับ แต่เขาก็สู้ น่าจะสู้จบกันแล้วนะครับ ได้เกาะสะท้อนมา ก็แนะนำให้ ใช้กับพวกตัวอยู่ข้างหน้านะครับ ให้เอิร์ธรองครับ ตอนนี้ก็สัมพันธ์กันห้านะครับ ห้าอย่าง แต่ที่จะผมแนะนำก็คือจะสัมพันธ์กันแปดอย่างนะครับ เป็นเซตที่แนะนำเลย เพราะมันโหดและก็รู้สึกว่า ก็แก้ทาง เอ่อ ป่าได้ครับ แก้ทางเผ่าป่าครับ แก้ได้อยู่นะครับ เอเจออันดับหนึ่งนะครับ หอ หอ คิวเลน คิวเลนเอาแวนเราตายนะครับ ไวเลตก็กิ้งครับยิง กิ้งครั้ง กิ้ง ยิง โห กิ้งมาโดนอันติชนะนะครับ ตานี้ผมชนะ นี่ เอาแล้ว เอาแล้ว จะถึกไปไหน จะถึกไปไหน แตกครับ อันดับหนึ่งพ่ายแพ้นะครับ ตอนนี้ ผมก็ชนะมาหนึ่งรอบ ก็พยายามชนะก็ชนะไปนะครับ แพ้ก็แพ้ไปครับ แต่หลังเกมนะครับ ก็ต้องสู้นะครับ อันนี้ก็ จะเป็น เลือกเป็นของ carry นะครับ เพราะผมจะมาเล่นเซต carry เอาเป็นเพิ่มความแรง critical นะครับ ให้ให้ไวเลตแล้วกัน เจอโมเลนอัพเลยครับ สุ่มไปรอบหนึ่งแล้วก็อัพไปเลเวลแปดนะครับ ค่อยๆครับ ตอนนี้ฟัง คนอื่นเลเวลหก บางคนก็เลเวลเจ็ด มีเจ็ดสองคนนะครับ แต่ตังเขาเหลือศูนย์ แปลว่าเขาจะพัฒนาช้ามากนะครับ อันดับหนึ่งก็ มีแววน่าจะแพ้ผมนะครับ การชนะเซตนี้มีสูงอยู่นะครับ ที่ผมเล่นมา อ๋อไวเลตกิ้งครับ จุ๊บ ตุมตุมนี่ขี้เยอะนะครับ กิ้งแล้วยิงย้อน ตุม แหมตอนนี้เราก็อยู่ที่เท่าไหร่แปดเจ็ดหกหกแล้วนะครับ อยู่ที่หก เราไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อน ค่อยๆเล่นไปเล่นไปนะครับ มีตังสี่สิบสามบาท สุ่มไปรอบหนึ่งครับ อ่า ตัวแบกมาครับ เดอะแบกนะครับ เดอะแบก เราจะเอามาแทนเลเลน่านะครับ ขายเลเลน่าเลยครับ เอานี้ให้ ให้เขา จากนั้น แวนไปประกบนะครับ เพื่อป้องกัน อันนี้ให้แวนดีกว่านะ เพราะแวนยิงดีกว่า มีอยู่สามสิบหกบาท อัพไปรอบหนึ่ง ครับเป็นนี่ผมอยากได้เป็นของตัดเลือดนะครับ สมุดครับ แล้วก็บูมสติ๊กนะครับ จะโคตรโกงเลยนะครับ โคตรแรง นี่ครับ แค่ของไม่มีนะครับ ดูนะครับ ชนะเรียบรับคาบ ตรงข้ามเหลือชีวิตเท่าไหร่ นิดเดียวนะครับ น่าจะหนึ่งไม่ก็สองเนี่ยแหละครับ น่าจะเหลือหนึ่งนะครับ นานยังเลยสู้กัน โอ้โห นี่โมเลนครับ โมเลนเราขอแต้มนะครับ ตานี้ ฝั่งตรงข้าม damage น้อยอยู่นะครับ ทำไมเป็นนี่ damage น้อยนะ ก็ยิงไปตั้งเยอะ ปึ๊บ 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 สุบไป ถ้าเรามั่นใจว่าชนะนะครับ ก็ให้เรากด up level ไปเลยนะครับ ปึ๊บ ก็จะมียี่สิบเก้าบาท และถ้าเราชนะเราก็ได้บวกหนึ่งบาท แล้วมันก็จะรีครับ ตอนนี้ก็สัมพันธ์กัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอย่างเหมือนเดิมนะครับ อ่า ครับเป็นนี้สารครับ ค้างเมื่อกี้ค้าง <laughs> สารครับ ดูชนะครับ ใสสะอาด เรียบร้อย เซตนี้ก็ให้ทุกคนเอาไปใช้กันได้นะครับ ต้นเกมก็ยอม ยอม ยอมเขาไปก่อนนะครับ เซตนี้มีคนเล่นน้อยนะครับ ผมแนะนำเลย ตอนแรกก็ให้กดเข้าไปลงเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็กด Demon Shooter อ่า คลิปนะครับ เพื่อเอาของ ฟาร์มของ สุ่มไปรอบหนึ่งเจอครับ อัพเลเวลแปดแล้วนะครับ เอ ตอนนี้จะเอาอะไรใส่ดีก็ ดูนะครับ ดูประสิทธิภาพ ตัวยืนเรามีสามตัวนะครับ ลุกด้วยนะครับ แต่ผมเอานี่ดีกว่า ตัวยืนเพิ่มมา ข้างหลังก็ยิงแรงก็พอแล้วครับ ตีครับ ชนะอยู่แล้ว กับเป็นนี่เราสาโดนสองตัว อุ๊บ โอ้สาสวยสาสวย นี่ได้ของแครี่มานะครับ ให้แวนเลยนะครับ อันนี้ก็ให้แวนนะครับ อันนี้ให้โวเลโมเลนโมเลน อ่ามีสี่สิบเจ็ดบาทนะครับ เจอเล่าอัพครับ สาม อ่าเป็นเลเวลอ้าว เออเราเป็นเลเวลสองแล้วนะครับแนะนำนะครับ เอา Moren ครับ Moren มาแทง <laughs> พอเลือดเยอะเลือดเยอะกว่าแทงอีกนะครับ กระจายให้ Moren เป็นแทงตัวหลัก damage damage รู้สึกว่าน้อยนะครับ น้อย แต่มันอึดนะครับ อึดๆเนี่ยครับ มาแล้ว เอาเอาเอาสู้กันแล้วครับ ฝั่งเขาเหมือนจะเป็นแทงนะครับฟื้นฟู ฟื้นฟูเลือดแต่ฟื้นฟูไม่ทันนะครับ แตก โอ้โหไม่ตาย นี่ ตัวพวกเขาก็เก่งแค่ต้นเกมกลางเกมนะครับ นี่หยิบปิกมาครับนี่ครับเจอแล้วครับสมุดตัดเลือด เอาให้คาเปนนี่เลยครับแล้วคุณจะรู้ประสิทธิภาพของเขา ว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเจ็ดคนสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม มีสี่สิบแปดบาท ซื้อครับเจอก็ซื้อครับ เทนไม่เอานะครับเทน เซนนี้เราก็จะเปลี่ยนไปก็คือ ไม่เอาแม็กนะครับแล้วก็เพิ่มลิกเตอร์กับ โอกาสเข้ามานะครับ ก็เพิ่มคาเป็นนี่ ทำไมแวนกับลุกถึงสำคัญนะครับเพราะว่า มันมี skill สัมพันธ์กันสามอย่างนะครับ แล้วมันจะสัมพันธ์กันหมดทุกอย่างนะครับอย่างแวนนะครับ นี่ครับ carry สัมพันธ์กับลุกนะครับ ก็อันนี้ก็สัมพันธ์กับเออร์เรล แล้วก็ชาร์เตอร์ชุดนะครับ ส่วนลุกก็ สัมพันธ์กับลิกเตอร์นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาให้ดูเพราะว่าสัมพันธ์ fighter นะครับ แล้วก็ carry สัมพันธ์กันอยู่แล้วแล้วก็นี้สัมพันธ์กับคาร์เพนนี่ครับถือว่าดีครับมีสี่สิบหกบาทอัพได้ สี่รอบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแค่นี้แล้วก็ชนะศัตรูได้ เยอะแล้วครับ แค่มีแค่นี้นะครับ แต่ก็อย่าประมาทนะครับเซตนี้ก็ ไม่มีเซตไหนแล้วครับที่แบบชนะศัตรูได้ถูกตานะครับ สาม สอง หนึ่งเราอยู่ที่สองแล้วครับตอนนี้ อ่าเจออันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งเลยสู้เราไหวไหมยิงไปยิงไป ยิงโหบัตบัตเจาะนะครับ เอื้อตายพร้อมกัน ยิงเลย ยิงไป ยิงไปไอริไม่รอดนะครับ แตกเรียบร้อย อันดับหนึ่งก็พ่ายแพ้เรานะครับตอนนี้แล้วก็ขึ้นมาสู่อันดับหนึ่ง แทนที่นะครับ สมัยของเจ้าได้หมดลงแล้ว แต่ที่สองคือคะแนนเท่ากันตามมันติดตูดเลยครับสี่สิบสองบาทอัพไปสามรอบครับ นี่ คนอื่นเลเวลเท่าไหร่นะครับ ถึง เลเวลเจ็ดเลเวลแปดนะครับ แต่ก็ตังก็จะเหลือน้อยๆกันนะครับเป็นส่วนใหญ่อันดับสุดท้ายตายไปแล้วเงินหกสิบเก้าบาท ถ้ามีเงินก็ใช้ก็ได้นะครับอย่าเก็บไว้อย่างเดียว ยิงแล้วยิงแล้ว นี่ดูครับเป็นนิสาโดนแนวหลังเออโอ้เราสับไปอีกเรียบร้อย ไม่รอดเก่งแค่ไหนก็ไม่รอด นี่ อันดับสองก็ไม่รอดไปนะครับ ผมก็มีตังค์สามสิบเอ็ดโอ้โหถือว่าอิ่มมากนะครับอิ่มเลย ของก็โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน Moren นะครับเลเวลหนึ่ง จะเปลี่ยนเอาตัวแท้งมานะครับ อ่าตังเพิ่มมาสิบหกบาทเจอคลิปนะครับ นี่เจอลิกเตอร์แล้วนะครับ ลิกเตอร์มาแทน Moren นะครับนี่จะสัมพันธ์กับ fighter แล้วก็สัมพันธ์กับ Demon Hunter นะครับป้องกันเวทบวกพันห้าร้อยแต่เนี่ยครับเซตนี้ เหลืออีกตัวหนึ่งคือโวกะนะครับก็จะ สัมพันธ์กับตัวของมันเองนะครับ จะต้องมีตัวเดียวนะครับ แล้วก็สัมพันธ์กับเออร์เล่าเป็น อะไรนะเบิร์ก Berserker นะครับ Berserker ที่จะกลายเป็นหนึ่งสองสาม เอานับไม่ทันแป๊บนึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสัมพันธ์กันแปดอย่างนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นของเวทนี่ Boomstick ให้นางคาเป็นนี่เลยนะครับปึ๊บ อ่าทางนี้ก็ไม่มีใครเทียบทานเราได้นะครับ อ๋อเจอ Moren นะครับ Moren เราจะสามดาวไหม ไวเลตเป็นสองดาวคาเป็นนี่สองดาวโอ้โหฟูนะครับโคตรฟูเลย อ่า นี่ก็จะเวลเก้าแล้วนะครับเล่นอีกตาเดียวไม่ว่าแพ้ชนะก็ได้เลเวลเก้าแล้วนะครับ คนอื่นก็ยังเลเวลเท่าไหร่ยังไม่มีใครเลเวลเก้าเลยนะครับ เดี๋ยวให้ลิกเตอร์โชว์พลังครับ แต่พลังที่แท้จริงอยู่ที่คาเปนี่นะ เอาแล้วคาเปนี่เราโดนอยู่เลนล้วง นี่แต่ก็ไม่เป็นผลเรียบร้อยครับเรียบร้อยอย่างรวดเร็วนะครับ ทับสามก็ไม่รอดนะครับ แล้ว damage ที่ทำมาโคตรแรงเลยครับ เพราะฝั่งเรามี มีตัวเหลือเยอะนะครับ นี่อันนี้เป็นบัฟเวทมนต์นะครับ ก็ ถ้ามีสร้อยผมจะเอาสร้อยนะครับ ให้โอกาส นี่เอาอะไรดี สีแดงครับ อัญมณีคริสตัลสีแดง ให้ใครดี โอ้ได้เตอร์อีกตัวหนึ่งแล้ว ให้แวนนะครับ ตอนนี้เราก็เก้านะครับ ต้องการโอกาส ซื้อเทนไปก่อนนะ ตัวเก่งๆครับเอามาแทงก่อน ไอ้ก็ เอาเป็นป้องกันตายนะครับ เห็นลงไปครับ แล้วให้เทนป้องกันตายนะครับ กดกดกดอ่ากดติด นี่ ถึงเขาจะแก่งเท่าไหร่ ก็แพ้แครี่อยู่ดีนะครับ นี่ครับคีโอ้โหดูคีนะครับท่านผู้ชม ยิงยิงสับเรียบร้อยครับ เหลือแค่ห้านะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีใครเอาผมลงได้นะครับ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะเจ็ดอย่าง นี่เราเจอพระเอกของเราแล้ว เอากดไม่ติดนะครับท่านผู้ชม กดติดแล้ว ซื้อไปวอลเล็ต อ่า เหลือสามสิบสามบาทแล้ว ตอนนี้ก็เอาไปแทนเลยนะครับ นี่สัมพันธ์กันแปดอย่างแล้วนะครับ ขายเทนทิ้งแล้ว เราไม่ต้องการเขาแล้ว แต่ก็ขอบคุณที่ช่วยมาตั้งแต่ต้น <laughs> ดีให้โอกาสนะครับ ให้มันแยกๆกันหน่อยนะครับ จะได้ช่วยช่วยช่วยกันแทง โอกาสเรานะครับ ให้มาเป็นตัวแทงนะครับ เพราะมันเป็นอมตะนะ ถือว่ามันโคตรโกงเลยครับ นี่ ปึ๊บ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  กระโดด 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 โอ้โห กระโดดไม่ทันนะครับ แต่กระโดดไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ชนะอยู่ดี โอ้ เจ็บนะครับ เหลือ ยี่สิบสี่ แล้ว ผมก็ขึ้นมาอันดับหนึ่งครับ แล้วก็ ชนะ สิบเอ็ด รอบติดแล้วนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม แต่มันก็ไม่ได้เป็นทุกตานะครับท่านผู้ชม สามพันแปดอย่างแล้วนะครับ หนึ่ง สอง ใช่ครับ แปดอย่าง สองอย่างนี้ก็จะตันแล้วนะครับ ก็ถือว่าแนะนำนะครับ เซตนี้ มีตังค์ห้าสิบห้าบาท อ่าครับเป็นนี่ อัพไปเวลสามก็คงยากครับ อ่า โมเรียนดีกว่า ต้องการ ต้องการแวน โอ้โห จะเวลสามกันแล้ว อ่า โมเรนเวลสามมาแล้วครับ โอ้โห บึกบึนมากครับ อันนี้ให้โมเรนดีกว่า โอเค อันนี้ให้โบให้โอกาสไม่ทัน เฮือไม่ทันนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ผมก็ปิดชีพคนนี้เรียบร้อยครับ ใช่ไหมครับ แน่นอนครับ เขาแตกนะครับ ตูมเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เหลือสามคนสุดท้ายแล้วนะครับ มาดูกันว่าเขาจะอยู่รอดไหมนะครับ จะอยู่อึดได้อีกนานเท่าไหร่ ตอนนี้ก็มีสามสิบสองบาทนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงอ่าโอ้โหเขาเหลือศูนย์บาทนะครับแต่ก็เหลือยี่สิบผมเหลือสามสิบสองตังค์ผมก็เพิ่มเร็วที่สุดอยู่ดีนะครับ เจอมังกรนะครับเจอพิโซ ได้โวกานะครับ ก็แนะนำให้อัพเป็นโวกาสองดาวนะครับเพราะโวกาสามดาวผมไม่เคยเจอนะครับ ปึ๊บเจอแวนนะครับ แล้วเก็บไว้นะครับ แวนต้องการอีกหนึ่งตัวนะครับลูกขายทิ้งเลยนะครับเพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเรื่องสามได้ยากมากนะคงจะชนะก่อนนะครับ อืม มามังกรมังกร มังกรโดนโดน มังกรโดนเจ็บเจ็บ ตูมมังกรตายนะครับเนาะได้ของดีด้วย ดียังไงเนี่ย มันเพิ่มความแรงนะครับ อันนี้ให้ใครดีให้ใครดีให้ใครดี ให้ใครดีให้โอกาสดีกว่า อ่าตอนนี้ก็มีตังสี่สิบเก้าบาทนะครับโอเมก้าเวลสองได้แล้วครับโอเคครับแจ่มเลย โอเมก้าก็มาอีกก็ไม่เอาเลยนะครับเพราะว่าอัพเป็นเวลสามยากมาก เขาเป็นนี่สองตัว ล็อกไว้ก่อนครับเผื่อซื้อไว้ มีโอกาสอยู่นะครับครับเป็นนี่ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเป็นโอกาสสูงที่สุดด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพยายามอัพเป็นเวล เลเวลสามนะครับถ้าอัพได้ ตอนนี้ก็ฟูมากเลยนะครับ มาแล้ว ครั้งนี้เราจะปิดชีพใครบ้างมาดูกันนะครับ อ่าเรียบร้อย เขาไม่รอดกลับไปนะครับต้องแสดงความเสียใจกับเขาด้วย โอกาสกระโดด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 ไม่กระโดดสักที เอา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 ไม่ทันกระโดดก็ชนะเลยนะครับโอ้โห อ่าตอนนี้แล้วก็ได้อัญมณีสีฟ้ามา นี่ครับใส่เลยครับของดีนะครับ โอกาสจะได้กระโดดจากม้าได้นะครับมันจะไม่ติดสถานะนะครับทำไมกดไม่ได้ โอเค อันนี้ให้เออร์เรลนะครับ ก็ ชีวิตเขาเหลือเท่าไหร่ สิบห้านะครับ ก็ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วนะครับ ดูเลยครับเสี่ยงดวงครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอกาสปึ๊บ ปึ๊บเออลืมใส่ของ โอ้ไม่ทันนะครับใส่ไม่ทัน ไม่รู้ว่าเขาใส่ให้มานะครับ โอ้เรามัวแต่ซื้อของไปเยอะไปนะครับแต่ยังไงเขาก็แพ้อยู่ดีนะครับ อ๋อ ใครชอบคลิปนี้นะครับใครชอบสิ่งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับได้หมดเลยครับ แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับแต่วันนี้ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชม เซตนี้แนะนำนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย